ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกี่ยวข้าวพันธุ์อีกเช่นเคยฮะ เป็นข้าวกข61ครับติดแปลงเมื่อวานเลยที่รถพ่วงติดนี่เหลืออยู่ เขาบอกเสร็จนี้แล้วค่อยไปซ้ำ ก็ไม่แน่นเท่าแปลงเมื่อวานแล้วฮะ แต่ว่า มันจะเข้าเม็ดกว่ากันหรือเปล่าก็ต้องรอชมฮะ นี่ก็11 โมงกว่าเกือบเที่ยงแล้วครับ ไม่รู้จะได้ดีได้มากได้น้อยอะไรยังไง แต่มันโชว์รวงเนาะ61ยิงตรงงามๆนะผมไปดูข้าวเขาตรงหลังห้างตรงนั้นโอ้โห รวงเป็นแหน่เลยครับ ยังไงเดี๋ยวรอชมฮะว่าได้ดี หรืออะไรยังไง กองเชียร์เยอะครับวันนี้ ก็เกี่ยวแปลงนี้เดี๋ยวเกี่ยวแปลงฝั่ง ทางโน้นนะที่คันโน้นเกี่ยวอยู่มันเป็นนาคนละเจ้ามันเป็นญาติกันแต่ดำพร้อมกัน เกี่ยวแปลงนี้เสร็จแล้วลงแปลงนู้นต่อฮะ รวมๆก็ประมาณแปลงนี้18 ไร่นู่นก็10 ไร่น่าจะได้ครับ เกือบ30 ไร่ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันฮะ มาดูข้าวตรงนี้กันครับเพื่อนๆโหเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยโคตรงาม ดีจัดอะ ทีมงานเจ้าของนาเดินแกะแกว่งเขียวเล่นเลยฮะ สำคัญครับอาชีพเกี่ยวข้าวการเลาะคันนา เนียนได้ต้องเนียนฮะ เอาเท่าที่มันแบบทำไม่ได้จริงๆอ่ะค่อย เขาก็น่าจะเข้าใจ แบบต้นไม้เยอะป่าเยอะอะไรเงี้ย ถ้าคันนาเอี่ยมๆเนียนๆก็เนียนๆ ตามนั้นครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเตยขึ้นไม่ค่อยหมดเท่าไหร่เพราะมันติดต้นไม้เขา ก็เอาเท่าที่ได้ครับเดี๋ยวเขามาเก็บเอานิดหน่อย มะเขือเขาน่ะ <laughs> เกี่ยวง่ายครับ61ไม่ค่อยมีติดรวงร่อนดีฮะ แต่มันจะ ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นี่แหละครับแดดมันไม่ออกเลยแต่เช้า จนตอนนี้เที่ยงแล้วเนี่ย แต่ข้าวโอ้โหสุดยอด ใช้ได้เลยครับอันนี้ เดินเนียนๆฮะเพื่อนๆ อุ้มบนโน้นถ้าไปเทก็ อุ้มที่5แล้วครับ เพราะคันนี้ได้2ไปแล้ว ผมกะไว้ คันละ2อุ้มฮะ จะได้ไหม ถ้าไม่รวมอุ้มนับก็3อุ้ม คันโน้น2คันนี้อุ้มนึง ที่เหลืออาจจะไม่เต็มจะได้ไหมเดี๋ยวคอยดู เมื่อวานข้าวแปลงนู้นก็ได้ 1,750 ครับอุ้มสุดท้ายที่ผมมาไม่ทันมันเปียกทีนี้เขาตรวจไปเจอ เพราะว่าถ้าแห้งๆมันได้ 12,000 กันข้าวพันนะ เดี๋ยวแปลงนี้จะเป็นยังไงจะถึง 12,000 ไหม เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ประมาณนี้ฮะข้าวบนรถ น่าจะเต็มเที่ยวพอดีครับ ถอย ถอยหนู โอ้โหไม่เอาเนียนเลย แต่ก็ง่ายดีฮะ ถ้าถอยหน่อยนึงมันจะเนียนเลยครับ ก็เดี๋ยวเสร็จพื้นนี้ก็ให้ลูกน้องกินข้าวเดี๋ยวไปลุยพื้นนู้นต่อครับเหลืองๆ10 ไร่ กี่เกียนนะ กี่เกียน17ได้ไหม ไม่ถึง
ได้แล้ว ว่า
ไม่รวมนู่นด้วย
โอ้17
ข้าวไม่หนักไง
โอ้85ไปวันนั้น น้อยกว่านี้ข้างหน้าไม่มีด้วย17ฝ่ายครับ พวกนี้น้ำหนักพวก85พวกอะไรไม่ได้ พวก61พวกเจ้าพระยานะ95ตรงกัน85นี่หนักแน่
เสียงจากรถบรรทุก
อะไรนะพวก พันเกพวกสามอะไรทั้งหมดเนี่ย ไปที่ ค่อยเดินไปลงรอเลย
สีประมาณนี้ฮะ แน่นอยู่แต่หนักไม่เท่าไหร่ น่าจะพอดีรถครับ
เหมือนนะเนี่ย
ข้าวมันไม่
ไม่ได้น้อยนะ ถ้าวิ่งออกมันก็เอา ขนาดหน่อย แต่ขอให้น้อยมันแคบกว่า
อันนี้มันกว้างอ่ะ
กระบะกว้างกว่า
ก็ลุงให้ผมขยับรถผมขึ้นไปดูโอ้โหผิดตาเลย
บะกว้าง ไอ้เมฆบอกวิ่งดินเนี่ยกันโอ้โห ของอาตักมาอย่างเต็มเลย กระบะกว้าง
เรียบร้อยฮะหมด ข้าวมันบางครับอันนี้ไปเกี่ยวข้าวบางมาอันท้ายนู่นอ่ะอันสุดท้าย ทีนี้มันฟางมันรอดที่รอบเยอะข้าวบางคันนี้ เป็นปัญหาเลยครับ แต่คันนู้นไม่ค่อยรอดคันนี้รอดที่รอบเยอะข้าวบาง ถ้าข้าวหนาไม่มีปัญหาคันนี้ ประมาณเท่าไหร่เนื้อ ถึง16ไหมนะ โอ้เหยียบอย่างก็ไม่ค่อยแน่น เหยียบอย่างก็ไม่ค่อยแน่น
16ไปละ
ไง
15 กว่า 5ได้อยู่ กว่า นี่อากาศไม่ถูก
อยู่ที่น้ำหนักข้าวอีกเนาะ
โอ้โห เจ้าของก็บอกอะไร ลุงหลองกะ16เองรอไป17กว่าเอาโอ้น้ำหนักนี่ บางทีข้าว สายวันนั้นไปยังปูดยังได้ไม่เท่าไหร่เลย ข้าวมันฟ้า
<laughs> แล้วไปเลยไหมเนี่ยรอพี่หนึ่ง
ไม่รอแล้ว
ไปเลย ไปก่อนกลับก่อน
ถึงจะรอเผื่อเย็น
<laughs>
ขี้เกียจคุมเต้น
ลงแล้วครับเพื่อนๆ แถวนี้เสร็จไปแล้วไปแล้วเต็มเที่ยวพอดีเมื่อกี้ นี่ก็เป็นอันเดียวครับ9 ไร่กว่าๆ10 ไร่ประมาณนั้นเนี่ย แต่ข้าวต้นเหมือนจะสดกว่าฝั่งนี้ ก็นาพี่นาน้องก็แล้วครับ ไอที่กำลังเกี่ยวอยู่นั่นนาพี่สาวพ่อผม แปลงที่เกี่ยวเสร็จไปก็นาน้องสาวพ่อผม ก็ญาติๆกันนี่นะฮะ รถเข็นรถอะไรก็เครือญาติกันนี่นะครับ ที่เกี่ยวๆกันอยู่ โหเริ่มเหม็นควันซะแล้ว พวกจุดไฟ ไปกลับรอบนึงแล้วครับเพราะว่าวนไม่ได้จะต่อตูดกันไง ก็เลยหวนหัวกลับ นี่ก็น่าจะแทงนี่แล้วก็หวนกลับไปนี่อีกนะพอคันนู้นยังไม่ถึงเลยนะ ยังยกล้ออยู่เลยนะครับ ข้าวก็พอได้ฮะ สมบูรณ์ดีอยู่ครับแต่ความแน่นไม่เท่าไหร่ กอเล็กๆแต่ใบเขาสวยกว่าเจ้านู้นนะ ใบไม่มีไหมเลยนะใบ เขียวสวย ข้าวเหมือนกันครับ61 นู่นคันนู้นยังยกล้ออยู่เลยครับเพื่อน เลาะคันน้ำซึมด้วยน่าจะประมาณนั้นแหละ ท้ายห้อยไปแล้วเพื่อนๆ น่าจะเป็นน้ำซึมนะครับ ข้าวก็ใช้ได้ครับแต่มันบางหน่อยเห็นไหม ดูหลวมๆเลย หน้ายกเลยครับ ข้าวไม่หนีนะครับแต่เจ้านี้จะอมเขียวกว่าหน่อย น้ำหนักไม่หนีกันเท่าไหร่ เทข้าวแล้วครับเพื่อนๆไม่มี180 องศาแบบเขาก็ ต้องหามุมมาฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับพอเทได้จะได้ไม่ต้องรอกัน ต่อกันก็อีกคันนึงก็จะช้าเพราะว่าเราแข่งกับฟ้ากับฝน ต้องพลิกแพลงเอาครับ เดี๋ยวก็เสร็จพร้อมๆกันเดี๋ยวก็ไปพร้อมๆกันเต็มพร้อมๆกัน รู้เรื่องครับ ประมาณนี้ เหลือหนึ่งอีกอุ้มนึง สูสีพอกัน ฝามันต่ำกว่าคันนี้นะ แต่คานตู้มันกว้างกว่า แต่ฝาคันนี้สูงกว่า มันก็เกียมไปแล้วครับไปตามนู่นของเสียคิมนู่นน่ะเหลืองๆที่เหลืออยู่ประมาณเกียนนึงได้มั้ง ฮึบ ในก็อุ้มเกือบเต็มครับพอดีนะอุ้มนึง เหลือขอบนิดหน่อย ไม่ได้ท้ายเลย ท้ายใส่ท้าย ฮะ ทดวินได้ ข้างนอกกี่ร้อยนะ ข้างนอกอะ
500แล้ว1,500ได้
ได้ป่ะ แวะเลย ไม่ต้องไปแม่ง
ขอเท่ากัน
<laughs>
อ้าว มันเล่นเข้าเยอะด้วย ติดต่อหลังไม้ได้เลยครับ
ใส่ปุ๋ยกี่ลูกฮะแปลงนี้ ฮะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆไม่มีฝนให้กวนใจครับ พื้นนี้ก็มัน28ไร่ได้ไม่ขาด28 29วันนั้นใกล้ๆ30นู่นแหละ แล้วก็เกี่ยวนู่นจอเกี่ยวซ้ำงานเมื่อวานที่ไม่เสร็จฮะ โอเคก็วันนี้ก็แค่นี้ครับ แต่เฮียหนึ่งไปแล้วนี่ก็ประมาณ7เกียนกว่า กว่ามากกว่าน้อย รอลุ้น รอฟังราคาด้วย ก็นั่นแหละฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมเรื่อยๆฮะ นุ่นก็กำลังสังสรรค์ปาร์ตี้กันครับอยู่ กระท่อม เดี๋ยวให้หกล้อเข้าไปก่อน ไปแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ โอ้โหเหยียบดีจัง ไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ